สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เมนูนี้นะคะสามารถทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเอามาทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือเนื้อไก่ค่ะ วันนี้เราจะใช้เนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ สับชิ้นพอคำก็พอนะคะ อันที่สองคือกะทิค่ะ กะทิเนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ สามารถเก็บไว้แล้วก็เวลาจะใช้ก็ค่อยแกะกล่องมาใช้นะคะ สะดวกดี และนี่คือยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ หั่นอย่างนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ใบมะกรูดค่ะ โหระพา พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ และนี่คือมะเขือเปราะนะคะ พริกแกงเขียวหวานค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ น้ำปลา และน้ำมันพืชค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ เล็กน้อยก็พอนะคะ ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานค่ะ เราจะผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นพริกแกงจะไหม้ง่ายค่ะ ผัดพอหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สาเหตุที่เราผัดไก่กับน้ำพริกแกงก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำพริกแกงเนี่ยสามารถซึมเข้าเนื้อไก่ได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ทำให้ไก่มีไก่มีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ เสร็จแล้วตามด้วยกะทิค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ คนสักเล็กน้อย การคนเนี่ยนะคะ เราจะทำให้พริกแกงที่เราผัดไว้เนี่ยนะคะ ไม่ติดก้นหม้อนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ ระหว่างที่รอกะทิเดือดนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกชี้ฟ้ากันค่ะ หั่นเฉียงนะคะ พริกชี้ฟ้านี่ช่วยในเรื่องของความสวยงามนะคะ เพราะว่าในน้ำพริกแกงเนี่ยเขาจะเผ็ดอยู่แล้วนะคะ สำหรับพริกแกงเขียวหวาน ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ สำหรับมะเขือเปราะนะคะ ที่เราไม่หั่นไว้เพราะว่ามะเขือเปราะจะดำนะคะ เราจะหั่นก็ต่อเมื่อเราจะใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกะทิน่าจะเดือดแล้วนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะนะคะ รวมถึงพริกชี้ฟ้าแดงลงไปนะคะ คนสักเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ฉีกนะคะ เราจะไม่ฉีกใบมะกรูดทิ้งไว้นะคะ ไม่งั้นกลิ่นและน้ำมันของใบมะกรูดจะระเหยได้นะคะ เราจะใส่กันตอนที่จะลงหม้ออย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ให้สมชื่อกับแกงเขียวหวานนะคะ เราก็มาคนให้เขาเข้ากัน อันดับสุดท้ายค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะดัดแปลงใส่หน่อไม้หั่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบทานยอดมะพร้าวนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะตอนนี้ คนให้เข้ากันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่โหระพาตอนที่เปิดเตาแก๊สอยู่ก็ได้นะคะ ไม่งั้นโหระพาเนี่ยเขาจะสลดแล้วก็สีสันจะไม่น่าทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อนะคะของอาหารไทย ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะคะ คุณผู้ชมไม่ทานไก่จะใส่เนื้อใส่หมู หรือใส่กุ้งใส่ปลาหมึกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบค่ะ ตกแต่งด้วยใบโหระพานะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ เมนูนี้ทำง่ายใช่ไหมคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะไปลองทำดูที่บ้านนะคะ และถ้าสนใจเมนูอื่นๆนะคะ ก็คลิกมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ เรายังมีเมนูอีกมากมายให้ผู้ชมได้ทดลองทำกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ